ตัวอย่าง Mortal Kombat เพิ่งจะปล่อยออกมานะครับ แล้วก็ค่อนข้างจะสร้างความฮือฮาให้กับแฟนๆ พูดว่าเป็นอย่างมากก็ได้ครับ ทุกคนก็รู้สึกว่า โอ้ยมันมาแล้ว work แล้วมันประสบความสำเร็จแน่ ๆ เลย Mortal Kombat ได้หนังดีๆสักทีนะครับ เราได้ทำตัว Major Trailer Talk ไปรอบนึงแล้วนะครับ แล้วอย่างที่ผมบอกครับว่ามันเหลืออะไรให้พูดถึงอีกเยอะพอสมควรครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเปรียบเทียบว่าหนังกับเกมเนี่ยมันมีอะไรแตกต่างกันบ้าง พูดว่าอย่างนี้ดีกว่า เท่าที่เห็นเนี่ยมันมีอะไรต่างกันบ้าง ผมบอกแบบนี้ก่อนดีกว่าว่าเกม Mortal Kombat เนี่ยเนื่องจากว่ามันมีมานานมากนะครับ มันมีมาตั้งแต่ปี พันเก้าร้อยเก้าสิบสอง หรือ เก้าสิบสาม นี่แหละ มาจนถึงปัจจุบันเนี่ยโอ้โหนับดูเป็น สามสิบ ปีแล้วนะแล้วก็มีภาคออกมาเป็น สิบ ภาคเลยครับ ระหว่างทางที่เขามีการทำออกมาเรื่อยๆเนี่ย ตัวเกมเองก็มีเนื้อเรื่องในส่วนของตัวเองเยอะพอสมควรครับ คือมีการวาง background story jax แขนหายไปไหนเกิดอะไรขึ้นความสัมพันธ์ระหว่าง Sub-Zero กับ Scorpion เยอะไปหมดเลยครับ ซึ่งแฟนเกมหลายๆคนเนี่ยเขามาตั้งข้อสังเกตจากเท่าที่เห็นในตัวอย่างเนี่ย เอ้ยมันเปลี่ยนเนื้อเรื่องจากเกมเยอะเหมือนกันนะอะอะไรเปลี่ยนไปบ้างจากเกม Mortal Kombat มาสู่หนัง Mortal Kombat เริ่มที่ประเด็นแรกครับ อันนี้ชัดเจนเลยครับ ตัวละครนักสู้ฝั่ง ผมเรียกว่าฝั่งฝรั่งอะเนาะพูดง่ายๆ ตัวมีตัวละครใหม่ชื่อว่า Cole Young ครับโผล่มา แต่ตัวละครหลักที่มีบทบาทมาตั้งแต่ Mortal Kombat ภาคแรกอย่าง Johnny Cage เนี่ยหายไปครับ หายไปแบบไม่มีร่องรอยเลยครับ ไม่ได้มีการพูดถึงเลยว่าทำไมถึงตัดตัวละครตัวนี้ออกทำไมไม่ใช้ เพราะว่ามันมันเหมือนกับมันเหมือนกับว่าทำเกม Street Fighter แล้วไม่มีริวหรือไม่มีเคนคนใดคนหนึ่งนะครับ คือแกอยู่กับ Mortal Kombat มาโดยตลอด แล้วจริง ๆ แล้วถ้าย้อนกลับไปดูประวัติศาสตร์ของ Mortal Kombat เนี่ย ตัว Johnny Cage เนี่ยสำคัญมาก ๆ อย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัวละครในเกมที่ผู้สร้างเนี่ยเคยวางเอาไว้ว่าจะให้เป็นซูเปอร์สตาร์ของเกมครับ ถึงขั้นเคยที่จะจ้างเอาไอ้ฌองคลอดแวนแดมมาเป็นตัวละครตัวนี้แล้วก็จะไม่ได้ใช้ชื่อว่าจอห์นนี่เคจนะครับ แต่ตั้งใจว่าจะใช้ชื่อว่าเป็นใช้ชื่อฌองคลอดแวนแดมแบบนั้นไปเลยนะครับ แต่ว่าพอมาปรากฏในหนังเรื่อง Mortal Kombat เนี่ย ปรากฏว่าไม่มีตัวละครจอห์นนี่เคจนะครับ มันเป็นปริศนาหรือเป็นการแค่เอาตัวละครออกไปเนี่ย อันนี้เดี๋ยวรอดูก็แล้วกันครับ อีกหนึ่งตัวละครที่มีความเปลี่ยนแปลงคือ keno นะฮะ keno เนี่ยเอเห็นหน้าก็รู้อยู่แล้วว่าไอ้นี่ชั่ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ไอ้ตัวละครตัวนี้เนี่ยอยู่มาตั้งแต่เกมภาคแรกเหมือนกันครับ ในหนังฉบับปี พันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ที่พอ ดับเบิลยู เอส Anderson ทำเนี่ย เรียกได้ว่าเป็นตัวร้ายกิ๊กก๊อกเลยก็ว่าได้ครับ แต่จากตัวอย่างเนี่ยเราเห็นเลยครับว่า เฮ้ย keno ภาคนี้นอกจากว่าแกไม่มีหน้าเหล็กแล้วเนี่ยแกมีแต่หน้าแหกๆอยู่แล้วก็ลูกตาสีแดงที่ยิงเลเซอร์ได้เนี่ยแกอยู่ฝั่งพระเอกเว้ยแกอยู่ฝั่งเดียวกับ Sonya Blade กับ jax คือ Sonya Blade กับ jax เนี่ยไม่ว่าจะพล็อตไหนก็ตามนะฮะไม่ว่าจะพล็อตเก่าพล็อตใหม่พล็อตเกมพล็อตหนังเนี่ยหรือว่าหนังปี เก้าสิบห้า ก็ตามเนี่ยเขาจะเป็นฝั่งของกลุ่มตัวดำเนินเรื่องหลักฮะเป็นกลุ่มทหารที่ต้องมาปฏิบัติภารกิจอะไรทำนองนั้นนะครับซึ่งพอมาเป็นเป็น Mortal Kombat ฉบับปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยก็ผู้สร้างก็จัดเอา keno ฮะยัดเข้าไปอยู่ในทีม เดียวกับ Sonya Blade กับ jax ด้วย อันนี้แฟนๆเกมตกใจพอสมควรครับ แล้วที่น่าตกใจไปกว่านั้นก็คือ เออจับ keno มาอยู่ในหนังในฝั่งของคนดีเนี่ยไม่เท่าไหร่ แต่ว่าทำไมหน้ามันยังเลวอยู่ขนาดนี้ เขาก็เลยตั้งข้อสังเกตตามมาครับว่าเป็นไปได้ไหมว่า keno เนี่ยแกจะกลายเป็นฝั่งเลวในหนังเรื่องนี้แหละ ตัวละครตัวนี้มีความน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนะครับ เป็นเกร็ดที่ผมว่าแกเป็นต้นกำเนิดแห่งความโหดของ Mortal Kombat ครับ เพราะถ้าใครย้อนกลับไป ตอนประมาณปี เก้าสิบสาม เนี่ย ตัวละครที่กลายเป็นข่าว แล้วก็สำนักข่าวต่างประเทศหลาย ๆ สำนักลงพร้อม ๆ กันเนี่ย ว่าเกมนี้โหดเกินไปเนี่ย ทุกสำนักใช้ภาพของ keno ฮะ เพราะว่า Fatality ของ keno เนี่ย รุนแรงกว่าตัวละครอื่นเยอะครับณเวลานั้นนะ เพราะว่าแกคือเจ้าของ signature ใหม่เจริญปุระควักหัวใจ <laughs> แกคือคนที่ควักหัวใจออกมาได้ฮะ ฉบับที่มาเล่นกันในประเทศไทยเนี่ย ผมไม่รู้คนอื่นเล่นมันเป็นฉบับไหนนะฮะ แต่ว่าอันที่ผมเล่นเนี่ย มันเป็นฉบับที่เขาเซ็นเซอร์เลือดออกไปหมดแล้วนะครับ keno ควักออกมาก็เป็นก้อนฝุ่นๆดำๆนะครับ นี่แหละ โอ้ มันเป็นตัวร้ายแปลกๆเลย แต่ว่าคราวนี้ได้กลายมาอยู่ฝั่งพระเอกนะครับ จะกลายเป็นอย่างไรสำหรับตัวละคร keno อันนี้รอดูในอนาคตก็แล้วกันนะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนเยอะครับ ใครอยู่ใน ฝั่งคนเล่นเกม Mortal Kombat เนี่ย ถ้ามีข้อมูลมากกว่านี้ ซึ่งมันมีอยู่แล้วล่ะ ก็เพิ่มเติมได้นะครับ แต่ว่าผมจะเล่าแค่คร่าวๆแล้วกัน ไม่งั้นมันจะยาวมากเลย เพราะว่า story ระหว่าง Sub-Zero หรือว่าตัวละครตัวนี้ชื่อว่า Bi-Han เออ Sub-Zero หรือว่า Bi-Han เนี่ย กับไอ Scorpion หรือว่า Hanzo Hasashi เนี่ย โอ้โห ประวัติศาสตร์ความขัดแย้งยืนยาวยาวนานมากๆครับ ย้อนกลับไปที่เกมก่อน ในเกมเนี่ยวางเอาไว้ว่า Sub-Zero เดิมเป็นนินจา มีความสามารถในการต่อสู้มากๆ แกชื่อว่า Bi-Han เป็นนินจาในภาคแรกๆครับ แล้วก็มีโอกาสได้สู้กับ Scorpion Bi-Han ฆ่า Scorpion ตาย ตอนนั้น Scorpion ก็เป็นคนนะฮะ เป็น Hanzo Hasashi อยู่ ไอ Bi-Han ฆ่า Hanzo Hasashi ตายไป ไอ Hanzo Hasashi กลับมากลายเป็นผีกะโหลก ชื่อ Scorpion เป็นนินจาเหมือนเดิม แต่ว่าถลกหัวออกมาแล้วกลายเป็นหัวกะโหลกพ่นไฟได้ ในขณะที่ไอ Bi-Han เองก็ใช้ชื่อ Sub-Zero ในการต่อสู้ สุดท้ายก็ผมไม่เอา ผมไม่เอายืดยาวนะฮะ สุดท้ายก็กลายเป็นผีไปด้วยอีกคนหนึ่ง คนที่มารับตำแหน่ง Sub-Zero แทนก็กลายเป็นน้องชายของ Bi-Han ชื่อว่าควายเหลียง ถ้าอ่านผิดก็ขอประทานอภัยนะฮะ ควายเหลียงมาเป็น Sub-Zero แทน เนื้อเรื่องอะไรทำนองเนี่ย พอเราดูในตัวอย่าง Mortal Kombat เนี่ย เหมือนว่าเราจะไม่ได้เห็นอะไรประมาณนี้ฮะ เหมือนว่าเราจะไม่ได้เห็นอะไรประมาณนี้ ฉะนั้นเข้าใจว่าเรื่องราวระหว่าง Sub-Zero กับ Scorpion เนี่ยใน Mortal Kombat ฉบับปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย คิดว่าน่าจะมีการเขียนใหม่ไปเลยครับ โดยอาจจะใช้ตะกอนจากของเก่าบ้างบางส่วน อดีตความสัมพันธ์เป็นนินจาเมื่อก่อน แล้วปัจจุบันมันกลายเป็นยังไงอะไรแล้วทั้งคู่กลายเป็นเหมือนผีๆได้ยังไงเนี่ย ผมว่าต้องเปลี่ยนเยอะพอสมควรครับ ฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เรื่องราวของตัวละคร Sub-Zero กับ Scorpion ก็เป็นเส้นเรื่องที่ถูกเปลี่ยนแปลงไปในฉบับภาพยนตร์ครับ อีกหนึ่งตัวละคร jax ไอ้ jax เนี่ยภาคแรกเนี่ยแขนเป็นคนอยู่ แล้วภาคหลังๆ ค่อยแขนเป็นเป็นเหล็ก มีการมาเฉลยอย่างชัดเจนใน Mortal Kombat ภาคที่ เก้า ครับ เล่าเรื่องราวของ jax ว่า jax เนี่ยเสียแขนไปเพราะว่าไปซ่าตอนที่ไปปฏิบัติภารกิจกับ Sonya Blade ไปซ่าแล้วโดนนินจาชื่อว่าเออร์แม็กเนี่ยใช้พลังเป็นพลังเขียวๆแปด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 แล้วแขนระเบิด น่ากลัวมากเลยครับ เลือดสาดเต็มจอไปหมดเลยทำให้ jax เสียแขนไป เพราะว่านินจาตัวสีแดงที่ชื่อว่าเออร์แม็กแต่ว่าพอเป็นหนังฉบับนี้เนี่ยเขาให้เราเห็นเลยครับ โดยที่แบบไม่ต้องห่วงเลยว่า ฉันจะขอเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับ เฉลยกันไปเลยว่าคนที่ทำให้ jax แขนหายไปทั้งสองข้างเนี่ยคือ Sub-Zero แล้วก็ใช้พลังน้ำแข็งทำให้แขนของ jax เนี่ยระเบิดไป แล้วก็ jax ก็เลยต้องไปหาแขนใหม่เป็นแขนเหล็กมาต่อนะครับฉะนั้นอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งจุดที่แตกต่างกันไปครับ อีกหนึ่งตัวละครครับนี่ก็โผล่มาครับในฉบับผมพูดถึงตัวฉบับเกมก่อนแล้วกัน ตัวละครตัวนี้มีชื่อว่า Reptile นะฮะ Reptile เป็นกลุ่มนินจาเหมือนกันครับ เรียกว่าเป็นนินจาสกุลเดียวกับพวก Sub-Zero แหละครับ แค่ไปเปลี่ยนสีมานะฮะ แต่ว่าหลังๆก็เริ่มมีการดีไซน์นะครับว่า เฮ้ยจริงๆด้านในเนี่ยมันมีไอ้พวกไอ้ตัวเป็นตัวสัตว์ประหลาดกิ้งก่าแฝงอยู่ ซึ่ง Reptile มีบทอยู่ใน Mortal Kombat ฉบับนี้เหมือนกันครับ เพียงแต่ว่าเขามาเป็นเป็นปีศาจแปดสิบเลยครับ <laughs> คือคือไม่ต้องห่วงว่าจะเป็นนินจาเขียวแล้วนะครับ คือมาเป็นแบบผีเลย อันนี้เปลี่ยนเยอะมาเป็นผีแบบนี้เลยนะครับ นี่คือทั้งหมดนะครับของตัวละครแล้วก็เรื่องราวของ Mortal Kombat ที่มีการเทียบเคียงกันว่ามีความแตกต่างจากฉบับเกม มาสู่ฉบับภาพยนตร์ครั้งนี้มากพอสมควรนะครับ นอกจากนั้นแล้วจะมีอะไรเปลี่ยนไปอีกหรือไม่เนี่ยรอดูในอนาคตก็แล้วกันนะครับ เรื่องของ Mortal Kombat ยังไม่จบแค่นั้นนะครับเเรารู้ดีครับว่าเอกลักษณ์ของ Mortal Kombat เนี่ยนอกจากตัวละครที่สร้างสรรค์มาได้อย่างมีเสน่ห์เนี่ยมีอีกอย่างหนึ่งครับที่แฟนๆ Mortal Kombat ยังไงก็อยากเห็นครับ Fatality ครับท่าไม้ตายท่าเผด็จศึก ซึ่งท่าเผด็จศึกเนี่ยไม่ค่อยเห็นนะในตัวอย่าง เราได้ยินว่าไอ้ไอ้ชางซุงพูดว่า finish him แล้วก็เป็น montage เร็วๆ แต่อันนึงเนี่ยที่เราเห็นแล้วใช่เลยเนี่ยก็คืออันนี้เลยครับ การแปลงเป็นมังกรของลุยแคง มันเห็นไกลๆหน่อยนะฮะ มังกรไฟ Fire Dragon กำลังโจมตีไอไอหุ่นยนต์อยู่ หุ่นยนต์เรายังไม่เห็นใกล้ๆนะ เห็นไกลๆอยู่ คิดว่าจะต้องมีการดีไซน์แบบเครียดพอสมควรแล้วครับ ว่าจะทำให้ Fatality ออกมา คงเสน่ห์แบบเดิมแต่จะต้องโหดเหมือนเดิมไหมคือไอ้ภาคใหม่ๆอ่ะสิบ สิบเอ็ดอะไรพวกนี้มันโหดมากเลยนะ มันโหดจนพิสดารเลยอ่ะ Finish him เนี่ย อ่ะ เหล่านี้รอดูก็แล้วกันครับ เรื่องราวทั้งหมดนี้เป็นเรื่องราวของตัวละครคลาสสิกจากเกม Mortal Kombat นะครับ แต่ว่าไม่จบแค่นั้นครับ พอพูดถึง Mortal Kombat ฉบับปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย อีกหนึ่งตัวละครที่ต้องพูดถึงแหละ เพราะว่ามันเป็นตัวละครใหม่ก็คือ Cole Young ฮะ Cole Young เป็นตัวละครตัวเดินเรื่อง เรียกว่าเป็นพระเอกของเรื่องก็ได้ครับ เป็นทฤษฎีเดียวกันกับพี่พอ ดับเบิลยู เอส Anderson ทำ Resident Evil ครับ คือหยิบหนังมาทำเป็นเกม เราไม่น่าทำเนื้อเรื่องจากเกม ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเดี๋ยวคนที่ไม่ได้เล่นเกมมาดูแล้วเขาจะไม่รู้เรื่อง วิธีการที่จะให้คนที่ไม่เล่นเกม ถูกจูงเข้ามาอยู่ในโลกแห่งเกมง่ายที่สุดก็คือ การใส่ตัวละครใหม่เข้าไปแล้วให้ตัวละครใหม่ตัวนี้รู้จักกับโลกของเกมที่ทุกคนรู้จักอยู่แล้วเนี่ยไปพร้อมๆกับคนที่ไม่เคยเล่นเกม ตัวอย่างเช่นเราได้เห็นอลิสในหนังเรื่อง Resident Evil พอ ดับเบิลยู เอส Anderson ใช้วิธีการเดียวกันนี้กับหนังเรื่อง Monster Hunter โดยการสร้างตัวละครกัปตันอาร์ติมิสขึ้นมา แล้วหลงเข้าไปในโลกของ Hunter เช่นเดียวกันครับ Cole Young เบื้องต้นเราก็รู้สึกว่าเขาสร้างขึ้นมาด้วยเจตนานี้ เจตนาในการสร้างตัวละครใหม่เพื่อพาคนดูซึ่งไม่รู้จักเกมเข้าไปสู่โลกของเกมให้ได้ แต่มันมีทฤษฎีตามมาครับ ขึ้นชื่อว่าแฟน Mortal Kombat เขาไม่ปล่อยไว้เฉยๆหรอกครับ มันก็เลยมีทฤษฎีตามมาว่า เอ้ย ความจริงแล้ว Cole Young อาจจะเป็นอะไรได้บ้าง ในคำว่าอาจจะเป็นอะไรได้บ้างเนี่ย เหลือเชื่อครับ ตอนแรกผมก็ไม่เชื่อ พอยิ่งหาข้อมูลยิ่งเห็นว่ามันก็มาได้หลายอย่างนะไม่ว่าจะการเป็น Sub-Zero Cole Young จะเป็น Sub-Zero ได้ยังไง เพราะว่ามีโจทาสลิมแสดงเป็น Sub-Zero อยู่แล้วในหนังเรื่อง Mortal Kombat เนี่ย ใช่ครับ โจทาสลิมเป็นอินโดนีเซีย มารับบทเป็น Sub-Zero แต่ว่าถ้าเราไปเช็คข้อมูลดีๆเนี่ย โจทาสลิมรับบทเป็น Sub-Zero ที่ใช้ชื่อว่า Bi-Han ครับ แล้วถ้าเราย้อนกลับไปดูเรื่องราวที่เป็นเรื่องย่อของ Mortal Kombat ฉบับภาพยนตร์เนี่ย เขาบอกว่า Sub-Zero ออกตามล่า Cole Young ด้วยเหตุผลอะไรบางอย่าง ไอช่องว่างตรงนี้แหละครับว่า Sub-Zero ออกตามหา Cole Young ด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างเนี่ย คนเขาก็เลยตีความว่างั้นแสดงว่า Cole Young มีความเป็นไปได้ที่อาจจะเป็นน้องชายของ Sub-Zero ในเกมเนี่ยมันมีการวางตัวละคร Sub-Zero เอาไว้สองตัวครับ อย่างที่บอกครับตัวแรกก็คือ Bi-Han ที่กลายเป็น Sub-Zero คนแรก แล้วก็น้องชายของ Bi-Han ที่ชื่อว่าควายเหลียงที่กลายเป็น Sub-Zero คนที่สอง ตรงนี้แหละครับที่เขาบอกว่า Cole Young น่าจะกลายเป็น Sub-Zero คนที่สอง น่าตั้งข้อสังเกตไปมากกว่านั้นก็ตรงที่ไอ้ Cole Young ในชื่อก็โคอยู่แล้วนะ <laughs> รอดูนะครับว่าเรื่องนี้จะจริงหรือไม่ครับ หรือถ้า Cole Young ไม่เป็นครับไม่เป็น Sub-Zero Cole Young จะเป็นอะไรได้อีก ในเมื่อไม่มีจอห์นนี่เคจคนก็เลยตีความครับว่าไม่ได้มาแทนจอห์นนี่เคจนะครับไม่ได้มาแทนจอห์นนี่เคจนะครับแต่พอเรื่องดำเนินไปเรื่อยๆเนี่ย Cole Young อาจจะกลายเป็นตัวละครจอห์นนี่เคจใช้ชื่อจอห์นนี่เคจไปเลยนะครับด้วยเหตุผลอะไรบางอย่าง หรือความเป็นไปได้ที่สามครับในตัวอย่างเนี่ยมันมีฉากที่ Cole Young เนี่ยเหมือนกับฝันหรือว่าเห็นนิมิตบางอย่าง แล้วไอ Hiroyuki Sanada เนี่ยโผล่หน้ามาครับ Hiroyuki Sanada เนี่ยคือตัวละคร Scorpion ตอนที่ยังไม่กลายเป็นผี แล้วไอ้หน้าตกใจของตัวละครที่ Hiroyuki Sanada เล่นตอนมาเจอ Cole Young เนี่ยเขาต้องรู้จักกัน มันต้องมีความเชื่อมโยงอะไรกัน มันก็เลยมีอีกทฤษฎีหนึ่งครับที่บอกว่า Cole Young คือ Hanzo Hasashi ที่กลับชาติมาเกิด ซึ่งอันเนี้ยจะไปสอดคล้องกับที่ว่าทำไม Sub-Zero ต้องตามล่า Cole Young เพราะว่า Cole Young เป็น Hanzo Hasashi กลับชาติมาเกิดครับ หรือทฤษฎีสุดท้าย อย่าคิดเยอะฮะ Cole Young ก็คือ Cole Young ฮะ <laughs> แกก็คือตัวละครใหม่ที่ไม่มีอะไรซับซ้อนก็เป็นนักสู้คนใหม่ที่จะเดินหน้าเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์ Mortal Kombat ก็เท่านั้นครับอ้าวคุณคิดว่าอันไหนจริง อันไหนไม่จริง ผมซื้อทฤษฎีน้องชาย Sub-Zero จริงไม่จริงยังไง เดี๋ยวรอไปพิสูจน์ในโรงภาพยนตร์ก็แล้วกันนะครับ หนังเข้า ต้นเดือนเมษาเขาบอกว่าต้นเดือนเมษานะครับ นั่นคือเรื่องราวของ Mortal Kombat เท่าที่หยิบมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะครับ มีอีกเพียบนะ Mortal Kombat เนี่ย